กรณีที่สำนักงานอายการสูงสุดนะคะเป็นจดยื่นฟ้องน,น,นายนพนรงเดชและคุณหญิงก่อแก้วบุญยญจินดากับพวกในข้อหาปลอมเอกสารนะคะและใช้เอกสารปลอมต่อสารอายาการกรุงเทพใต้ตั้งแต่ปี2 5 6 4และเป็นคดีใหม่เลขดำที่1708ท2564กรณีที่นายนพนะคะอ้างว่านายเกษมบิดาเป็นตัวแทนให้กับคุณหญิงก่อแก้วแม่ยาย ในการซื้อหุ้นบริษัท Win เอเนี y h o โฮดดิ้จำกัดและการโอนหุ้นวินเอเนี y นะคะไปให้บริษัท g o ลเด้นมิวสซึ่งตั้งอยู่ในเขตปกครองพิเศษฮ่องกงซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุหลกักนะคะที่ทางครอบครัวมีแถลงการประกาศตัดในนกออกจากตระกูลตั้งแต่ปี2 5 6 1นั้นทำให้ล่าสุดนะคะครอบครัวนลงเดชซึ่งนำโดยคุณกลิดนะคะแล้วก็คุณก่อนพร้อมด้วยทนายความ ตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะกางหลักฐานชิ้นสำคัญลบทุกข้อสงสัยเพื่อชี้ชัดนะคะว่านายเกษมบิดาโดนปอลอมลายเซน็นจริงไปเมื่อวันที่20ตุลาคมที่ผ่านมา ก็เป็นอะไรที่บ้านเราลอมาหลายปีมากนะครเพราะว่าคือตั้งแต่มีเรื่องมาตั้งแต่ตอนแรกทุกท่านที่คนทราบข่าวเรื่องปัญหาในครอบครัวอะไรเงี้ยตั้งแต่คุณพ่อออกมาเพราะตอนแรกเมื่อห้าหปีที่แล้วว่าถูกปลอมลายเซนมันก็ไม่มีความชัดเจนหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าสรุปมันยังไงอะไรเงี้ยก็มีข่าวลือมากมายว่าคุณพ่อเป็นออาไซ์เมื่อเซนเองจำไม่ได้อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายวันนี้ก็คือเรา ครอบครัวเราก็ได้รับความเป็นธรรมแล้วแล้วมันก็ชัดเจนแล้วว่าสิ่งที่คุณพ่อพูดมาตลอดเมื่อห้าหปีที่แล้วมันเป็นความจริงหมดว่าเรื่องคุณพ่อดลฟอมไลเซนทั้งหมดในเรื่องของการโอนหุ้นวิ่งครับในฐานะที่คุณพ่อเองอยู่กับคุณพ่อตลอดวินาทีที่คุณพ่อ,พอ ลักทราบว่าสัสาาสสกษาณช้าเราไทุกอย่างตลุดพ่อเป็นยังไงบ้างพ่อก็สบายใจเพราะว่าคือคือคอ,อันนึงก็คงเป็นอันนึงที่กินใจพ่อมาตลอดว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ไม่มีใครอยากเกิดขึ้นอะไรอย่างนึงคือเหมือนว่าแบบทำไมไม่มีใครเชื่อพ่อว่าพ่อบอกว่าพ่อไม่ได้เซ็นจ,จริงๆนะครับในวันนี้ก็เรียกว่าทุกอย่างพิสูจน์ชัดเจนใช่ครับใช่ครับ,รบเราในฐานะลูกที่ผ่านมาดูแลคุณพ่อยังไงบ้างเจ็ดปีที่ผ่านมาปัญหาในครอบครัวก็จริงๆเป็นปัญหาที่ หนักที่สุดในชีวิตก็แล้วกันเพราะว่าไม่ใช่สมองตัวผมเองแต่กับคุณพ่อเองด้วยเพราะว่าคุณพ่อก็ทั้งสภาพจิตใจทั้งอะไรทั้งน้ำนองน้ำหนักก็ลดไปแต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาปกติขึ้นก็โชคดีที่มีลูกผมมาเป็นยาใจนะครับก็คือว่าเราก็ในฐานะลูกเราก็ทําหน้าที่ลูกให้ดีที่สุดแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่คุณแม่ต้องการที่สุดก็คือจุดสําคัญก็คือว่าสุดท้ายเรื่องคดีความก็เรื่องคดีความดําเนินกันไปแต่ว่าเราไม่ได้จะมาทําคดีความด้วยความโกรธแค้นอะไรแต่สุดท้ายเราต เจ็ดปีที่ผ่านมามันหนักหนาสาหัสขนาดไหนก็หนักมากใช่เพราะมันเป็นมันไม่ใช่เป็นเรื่องธุรกิจอะไรแต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าก่อนหน้านี้ก่อนจะมีปัญหาก็เราก็เป็นครอบครัวที่สนิทกันมากแล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยอะไรเงี้ยครับก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้และจะมาถึงจุดนี้จริงๆครับทำไมทางครอบครัวถึงไดบอกว่าวันนี้คุณด้ยังอยู่เหตุการณ์แบบนี้เพราะลูกทุกคนคือ เรียกว่ารักและเธื่อถุนแม่มากแม่พูดอะไรคำเดียวทุกคนจะหยุดหมดใชแ่แม่เป็นคนเด็ดขาดแล้วก็แม้จะเลี้ยงลูกด้วยความเข้าใจด้วยเหตุผลเราจะไม่เคยตั้แต่เล็กเราไม่เคยโดนตีอะไรยทุกอย่างจะคือพูดด้วยเหตุผลอธิบายหมดและคือทุกคนเชื่อฟังแม่จริงๆครับ แต่เหมือนหลังจากนี้มันก็ยังไม่ได้จบไปสักทีเดียวใช่ใช่มันก็เหมือนค่อยๆเคลียร์ไปทีละปมแต่อย่างน้อยคืออย่างเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปมใหญ่ของทุกคดีว่าแบบว่าเพราะทุกคดีมันเกี่ยวข้องกับเรื่องปลอมลายเซ็นหมดแต่นนั้นมันเป็นเหมือนเป็นเขาเรียกวอะไรอรปมใหญ่ที่สุดในก้อนนี้ถ้าเริ่มแกะได้ก็หวังว่าในอนาคตทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายไปครับอันนี้เรื่องว่าคดีสักกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะที่ได้ดำเนินการ อย่างที่เรียนไปก็คือว่าอย่างทุกคดีมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องปลอมลายเซ็นหมดเพราะนั้นคืออันนี้มันพอมันชัดแล้วว่ามันเป็นเอกสารปลอมจริงๆเนี่ยเอ่อมันคงจะมีความคลี่คลายได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแต่รายละเอียดเนี่ยอาจจะต้องขอปรึกษาเพราะว่าที่ข้าพิพากษาเราเพิ่งได้มาเหมือนกันสามารถจะต้องทำกันบ้านก่อนทีเรื่องไหนกังรือเรื่อง่าจริงๆไม่มีอ่ะจริงๆเรื่องนี้กังวลสุดแล้วก็สบายใจสุดแล้วก็คือเรื่องนี้แหละครับเพราะว่าคืออย่างน้อยคือความจริงมันก็ชัดแล้วว่าว่าสิ่งที่บ้านเราพูดมมมาาตลออดัันนเเป็คควจรรริงงะไยี้บ อ,อ,อย่างที่ทางต่อไปตรวจเคมีเอชว่าในในเครือจะเป็นยังไงต่อครก็ตั้งแต่มีเรื่องกันก็ชัดเจนว่าทุกวันนี้ธุรกิจของครอบครัวก็คือเหลือแค่สองคนก็คือผมกับคีณเบล็กเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทางทางบ้านนู้นก็แยกออกไปชัดเจนอะไรเงี้ยครับไม่ได้เกี่ยวข้องกันคือจ้าวตใจของค่ะคุณกอลเอง ก็ดีขึ้นดีขึ้นก็คือปีแรกๆจะยากนิดนึงแต่ว่าปัจจุบันก็คือถามว่ามันหายร้เปอร์เซ็นต์ไหมหรอครับแต่ว่ามันเราก็คือทําใจบ on ออนแล้วเราก็โฟกัสในสิ่งที่สําคัญในชีวิตเราก็คือเรื่องของการแบ่งพ่อให้ดีที่สุดอย่างตอนนี้เรื่องข้าบครัวบ้านอย่างตอนนี้น้องกุมินเองก็น่ารักน่าชรับก็คนที่สองยังยังมีก็ยังพยายามอยู่ครับก็ถ้าจริงหมดเรื่องเครียดแล้วคนที่สองก็น่าจะมาเลย จะภายในปีนี้ท่านไม่ทันหรือก็พยายามอยู่ครับครับอยากได้เป็นเป็นจริงๆได้หมดเพราะว่าคือส่วนตัวตั้งแต่ก่อนแต่งงานอยากได้ลูกชายถือว่าได้แล้วที่เหลือก็คือแต่งโบนัสอหนึครับอันนี้ได้มีการคุยคุยปรึกษากับทางคุณหมอหรือว่าปรึกษาแล้วแต่ว่าหมอก็อยากให้เป็นเรื่องของธรรมชาติก่อนเพราะว่าในเรื่องของการรีคัพเปอร์อะไรทุกอย่างการคลอดมันจะง่ายกว่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับทางพี่ได้เองก็โอเคใช่ไหมคะไปเคี่ยวไปเคี่ยว